สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมก็ อยู่กับหุ้นนะครับผมที่เพื่อนเนี่ยขอให้มาอัปเดตนะครับผมอย่าง BANPU นะครับผมก็ เข้าไปดูกราฟกันเลยนะครับ คือเราตามกันมาสักพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับผม BANPU เนี่ยนะครับตั้งแต่เขาขึ้นมาทำไฮนะครับผมแถวๆอ่าสิบห้าบาทนะครับผม ก็ทำเป็นแพทเทิร์น head and shoulder นะครับผมอ่ะก็ไหลซ้ายไหลขวานะครับผมแล้วก็ย่อลงมาตามระเบียบนะครับผมอ่า อ่าจังหวะนี้นะครับผมอ่าเหมือนจะทำ contracting leading diagonal เนาะก็มีเด้งขึ้นไปเบาๆนะครับผมเพราะเขามาจากเขต oversold แล้วก็มีทำ divergence เบาๆตรงนี้แต่ไปแล้วก็อ่า ไปไม่รอดนะครับผมเปิดแก็บลงมาต่อนะครับ อ่า คือตอนนั้นเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าไปขึ้นหนึ่งนะครับย่อสองนะอ่า BANPU อาจกลับตัวนะครับผมก็ อ่า ไม่ไปตามนัดนะครับผมนะ แล้วก็ล่วงลงมาต่อนะครับผมอ่า BANPU จนถึงปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้นะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เข้ามา อ่า อัปเดตก่อนหน้านี้ก็มองว่าเขาอาจจะทำเป็น Head and Shoulder อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ อ่า ก็เหลืออีกหลายข้างหนึ่งครับ เหลืออีกหลายข้างหนึ่งที่ที่รอเขาอยู่เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น รอบนี้นะครับผมมีความเป็นไปได้นะครับ ที่เขาจะ เด้งขึ้นมา ทำฐานบริเวณนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมใส่ แพทเทิร์นเข้าไปเลยดีกว่า อืม อยู่ในนะอยู่ในนะ Head and Shoulder อ๋อนี่ไงโอ้โหหาตั้งนาน อ่ะ ก็ อ่ะนะครับอันนี้ก็คือ ภาพผมไกด์ ให้เพื่อนๆเนี่ย พอได้เห็นภาพนะครับ อ่า นี่นะครับ อืม นะ เป้าเราก็ตามแนวต้านไปนะครับผม อืม อ่า นี่คือ pattern Head and Shoulder นะครับผมที่เรามองคราวที่แล้วให้แนวรับแถวๆอ่า เจ็ดบาทเก้าสิบ เจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็หกบาทหกสิบตังค์นะครับ ก็มีการตีฟิโบลงมาเนาะเขาก็มาพักอยู่แถวๆอ่า เจ็ดบาทสี่สิบตังค์นะครับผมอ่าแนวแนวรับที่เราทิ้งไว้ก็ ถือว่ามีนัยยะนะครับผมก็รับอยู่นะครับ แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเซนติเมนต์ตลาดมัน คือ มันค่อนข้างที่จะดีนะอืม อ่าอย่างวันพฤหัสวันศุกร์เหมือนจะไม่เขียวแต่สุดท้ายก็ปิดเขียวนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผม BANPU เนี่ยน่าจะขึ้นไปทำฐานนะครับผม แถวแถวอ่า เก้าบาทเจ็ดสิบนะครับผมนะอาทิตย์หน้าหรืออีก หนึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยของไตรมาสสี่เนี่ยนะครับผมอ่าก็ อ่าหวังว่า BANPU จะขึ้นไปทำฐาน อ่า ของไหล่ขวานะครับผมก่อนที่จะย่อลงมานะครับผมนะ ถ้า ทรงนี้นะครับผมอันนี้คือผมมาแชร์ไอเดียนะเออเพื่อนๆนะครับผม ก็ เนี่ยเด้งขึ้นไปทำฐานเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นคลื่นหนึ่งเนาะ ย่อลงมาทำไหล่ขวาก็จะเป็นคลื่นสองนะครับผม เด้งขึ้นไปก็จะทำอ่าจะเป็นคลื่นสามนะ ย่อลงมาก็จะเป็นคลื่นสี่ ไปต่อก็จะเป็นคลื่นห้าประมาณนี้แบบอิมเพลนะครับผมอ่าก็หวังว่า BANPU เนี่ยจะออกมาทรงนี้นะครับผมอืมนะ เด้งขึ้นไปทำฐานของไหล่ขวาเนี่ยก็เป็นคลื่นหนึ่งย่อสองนะครับผม ก็ จะเป็นคลื่นสองเนาะจังหวะเบรกฐานของอ่า Head and Shoulder ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมจังหวะนี้จะมีเส้น trend line ที่เราตีกดลงมาเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยเห็นไหมเส้นสีดำเนี่ยนะครับอ่า เขาก็น่าจะทะลุขึ้นไปนะครับผมจังหวะคนที่เล่นสั้นก็น่าจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ที่สามารถที่จะเข้าได้นะครับผมนะอืม ก็ อันนี้คือภาพนะครับผมที่เรา แทงนะว่าเขาเนี่ยน่าจะไปประมาณนี้นะครับผมนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เดี๋ยว อัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าสมมติเขาขึ้นไปขึ้นหนึ่งย่อขึ้นสองแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปได้ขออัปเดตBANPUหน่อยนะครับขอแนวรับแนวต้านหน่อยนะครับผมเนี่ยอย่างนี้มาตามแผนไหมหรือว่าเฮ้ยนี่มันผิดทางแล้วหรือเปล่านะครับผมก็ โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้แล้วก็บอกว่าอัปเดตBANPUหน่อยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนปัจจุบันนะครับผม ราคาของเขาอยู่ที่แปดบาทสิบตังค์นะก็ก่อนหน้านี้เจ็ดบาทสี่สิบตังค์แนวรับที่ผมทิ้งไว้เนี่ยก็รับอยู่นะครับผมเหลือแนวรับสุดท้ายหกบาทหกสิบเนี่ยยังไม่ลงมานะครับผมก็ไม่ต้องลงมาแล้วอย่าลงมาเลยนะครับผมนะสำหรับBANPUเนาะ อืม นะครับ สำหรับคนที่ ชอบนะครับผมชอบBANPUเนี่ย แล้ว อ่ายังไม่มีของนะครับผมอ่ากรณีที่ยังไม่มีของคือผมมองว่า สัญญาณแรกเนี่ยมาแล้วดูตรง อาร์ เอส ไอ นะครับผมเนี่ย อาร์ เอส ไอ เขา อ่า ยกโลทำ bullish divergence นะครับผม high ของราคาเนี่ยมันย่อลงมาเนาะอ่าส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันยกโลขึ้นไปอันนี้คือสัญญาณ bullish divergence นะครับผมหุ้นจะกลับตัวเนี่ยต้องทำ bullish divergence นะครับ ส่วนอีกสัญญาณหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆนี่รอซะก่อนนะครับผมนะนั่นก็คือเด้งขึ้นไปขึ้นหนึ่งดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ย เด้งขึ้นไปขึ้นหนึ่งนะครับผมนะ แล้วรอจังหวะย่อขึ้นสองนะครับผม นะแล้วจังหวะที่จะเบรกหัวของคลื่นหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะ รอสัญญาณนี้ก่อนสำหรับคนไม่มีของเนาะก็คือมันจะชัวร์กว่าแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับจุดสิ้นสุดของคลื่นหนึ่งแล้วก็จุดสิ้นสุดของคลื่นสองเนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาตามอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับนะสำหรับBANPU สำหรับคนที่มีของอยู่แล้วแล้วหาจังหวะถัวนะครับผม นะ อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะ อันนี้ผมมาแชร์นะครับผม คือผมมองว่า อ่า แถวๆเจ็ดบาทสี่สิบเนี่ยนะครับผมหรือเจ็ดบาทเก้าสิบเนี่ย นะครับถ้าเพื่อนๆมีอ่ามีการวางแผนมาแล้วแบ่งไม้หนึ่งไม้สองไม้สามแล้วยังเหลือกระสุนอยู่นะครับผม ราคาบริเวณอ่าเจ็ดบาทสี่สิบแล้วก็เจ็ดบาทเก้าสิบเนี่ยคือผมมองว่ามันน่าจะถัวได้นะครับผมมันถัวได้นะ บริเวณนี้นะครับผม แต่นะครับแต่ ต้องอย่าใส่หมดแม็กนะครับผมนะ ตราบใดก็ตามนะครับผมที่อ้าว ผมก็มาเผลอขีดซะละเดี๋ยวนะ เนี่ย ตราบใดก็ตามนะครับผมที่ เขายังไม่ทะลุเส้น trend line ที่ตีกดลงมา BANPU ไม่ได้กลับตัวนะครับ แล้วดูเส้น อี เอ็ม เอ สองเส้นที่ผมทิ้งไว้ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบแล้วก็สองร้อยนะครับผม เส้นห้าสิบยังยืนไม่ได้เลยนะตอนนี้ขึ้นไปยืนได้แต่แต่มันมันมันยังยืนได้ไม่นิ่งนะครับผมเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ย ดูตรงเมาส์ผมนะเขาก็ขึ้นไม่ได้แต่เขายืนไม่ได้แล้วก็ร่วงลงมา รอบนี้เหมือนกันนะครับผม คือต้องขึ้นไปยืนเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบแล้วก็เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยให้ได้นะครับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยตอนนี้ไหลลงมา support ในราคาบริเวณเก้าบาท เก้าบาทสิบหกตังค์แถวๆนี้นะครับเส้นสีแดงเนี่ยเห็นไหม ให้BANPU เขาขึ้นไปยืนก่อนนะครับผม มันถึงจะเป็นสัญญาณ กลับตัวนะครับผม นะ หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือรอให้เขาขึ้นไปทำขึ้นหนึ่งย่อขึ้นสองแล้วจังหวะเบรกขึ้นไปจะทำขึ้นสามเนี่ยนะครับผม นะ แล้วค่อยถัวอีกก็ได้นะครับผมจังหวะมันเด้งขึ้นไปทำขึ้นสามเนี่ยแล้วค่อยแก้เกมนะครับอืม อันนี้ผมมาแชร์นะผมมาแชร์นะครับผม นะจังหวะที่เขาย่อขึ้นสองเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีอีกนะครับผม เขาอาจจะย่อลงมาแบบซิกแซกหรือ correction flat ถ้าเขาย่อลงมาแบบซิกแซก ก็ให้แทงเลยว่าเด้งขึ้นเด้งขึ้นไปขึ้นสามนี้ก็อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมก็มารอลุ้นตรงขึ้นสี่ไปขึ้นห้าอีกทีหนึ่ง ส่วนกรณีที่สองถ้าขึ้นสองก็เขาทำอ่า correction flat นะครับผมแล้วยิ่งถ้าเขาทำอ่าอยู่ในกลุ่มของ strong B นะครับผมไม่ว่าจะเป็น running flat ก็ดีนะครับผมนะ อ่าหรือแบบ pattern อื่นก็ดีแต่ขอให้อยู่ในกลุ่ม strong B นะครับผมหรือ อ่า normal B หรือ weak B ก็ได้ถ้าเขาทำ correction flat นะครับผมนะขึ้นสามเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นแรง นะครับผมมันจะขึ้นแรง เพราะฉะนั้นนะครับผมจังหวะขึ้นหนึ่งย่อลงมาขึ้นสองเนี่ยเราต้องเฝ้าอีกทีหนึ่งนะว่าเขาจะทำ zigzag หรือ correction flat นะครับผมนะสำหรับBANPUแต่จังหวะที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับสำหรับBANPUเนาะเฝ้าได้ก็เฝ้านะครับผมนะ นะครับส่วนคนที่ มองว่าเฮ้ยเราก็ money management ดีแล้วเราแบ่งไม้ดีแล้วตรงนี้เรา เราถัวเนี่ยอ่าเราเราไม่ได้เสียเปรียบหรืออ่ามันมันไม่ได้ทำให้อ่ากระสุนของเราเนี่ย หมดแม็กนะครับผมนะเราก็ถัวก็ได้นะครับผมก็ไม่ได้ขี้เหร่ตรงนี้นะครับผมเนาะถัวเฉลี่ยเวลาเขาเด้งขึ้นไปแล้วก็แก้เกมอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ติดหุ้นนะอืมส่วนคนที่มีทุนอยู่แถวๆอ่า เนี่ยกรอบเก้าบาทไปเก้าบาทสิบหกตังค์ไปถึงสิบบาทเนี่ยนะครับผมถ้าสมมุติว่า อ่า หน้าตักนี่เหลือน้อยกระสุนเหลือน้อยนะครับผมคืออยู่เฉยๆไปก็ได้นะเออ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับขึ้นไปแน่ๆนะครับผมว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ทำ bullish divergence แล้วนะครับผมนะรอสัญญาณที่สองก็ขึ้นหนึ่งย่อสองนั่นแหละนะครับผม BANPU ส่วน pattern ที่เขาทำเนี่ยผมก็มองว่าเขาน่าจะทำเป็น head and shoulder เนาะอ่า ก็ แนวรับแรกตอนนี้อยู่ที่เจ็ดบาทเก้าสิบแล้วก็เจ็ดบาทสี่สิบแล้วก็หกบาทหกสิบตังค์นะครับผมนะสำหรับคนที่ชอบแทงสวนนะครับผมถ้าเป็นตลาดบู bullish bullish จริงๆเนี่ยผมก็ชอบผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ อาร์ เอส ไอ มันทำ bullish divergence อย่างนี้แล้วคือมันเห็นทรงที่ อ่าเราพอที่จะแทงได้แล้วว่าเขาจะไปในรูปแบบไหนเนี่ยส่วนมากผมก็จะเข้าแต่ผมก็จะตัดขาดทุนอ่ะอย่างสมมุติราคาของเขาอยู่ในแถวแปดบาทสิบตังค์เนี่ยใช่ไหม ผมก็จะมาตัดทุนตัดขาดทุนเลยแถวเจ็ดบาทสี่สิบตังค์ผมก็เข้าไปเลย อ่ะก็ตัดขาดทุนแคบๆแต่ถ้าเขาขึ้นไปเขาจะทำขึ้นไปคลื่นหนึ่งนะครับผมฐานของเขาก็อยู่แถว ฐานของอ่า ไหลของเขาเนี่ยนะครับก็อยู่แถวเก้าบาท เจ็ดสิบตังค์ประมาณนี้นะอืมก่อนที่จะย่อลงมาขึ้นสองนะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นไปขึ้นสามถ้ามันเป็น อย่างที่เราแทงไว้นะครับผมBANPUเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมผมก็มาแชร์นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับผมมองไปที่เก้าบาทสิบหกตังค์เลยนะครับ นะ อ่าแล้วก็ แปดบาทหกสิบตังค์อ่ะเดี๋ยวให้แนวต้านเพิ่มนะครับ อืมแถวแถวแปดบาทหกสิบตังค์แปดบาทห้าสิบห้าตังค์นะครับผมอีกหนึ่งแนวต้านนะครับผม เดี๋ยวให้สีเขียวสิแนวต้านอ่า อันนี้เสริมเข้ามาให้ใหม่นะครับผม นะแล้วก็แถวแถวเก้าบาท เก้าบาทสิบตังค์อืมแถวแถวนี้นะครับผม อันนี้คือแนวต้านจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านแล้วนะ เอออ่ะ ก็มีลุ้นนะครับผมที่จะขึ้นมาทำขึ้นหนึ่งเนาะเออแล้วค่อยย่อขึ้นสองแล้วจังหวะเบรกหัวขึ้นหนึ่งขึ้นไปทำขึ้นสามเนี่ย นะครับผมเป็นจังหวะเข้าแล้วเขาจะทะลุเส้น trend line แล้วก็ขึ้นไปยืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยนะครับBANPUรอสัญญาณนี้ก่อนก็ได้ใจเย็นๆนะครับอืม นะสำหรับ BANPU นะครับก็มาแชร์ประมาณนี้นะครับสำหรับ BANPU เนาะส่วนถ้าเกิดห่างหายไปอาทิตย์สองอาทิตย์เราอยากให้ผมอัปเดตเนี่ยก็โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตให้สำหรับ BANPU เนาะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอนะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม อ่าก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดี ครับ